พี่นัทเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผู้มีบารมีเยอะกว้างขวาง อย่างนี้ผมเรียกว่าพ่อเลี้ยงได้ไหม ได้ฉายาว่าห้าเสือกองสลากด้วย
ครับ
แล้วทำไมต้องเลิกทำไปล่ะ เพื่อไทยกับประชารัฐนี่จะจับมือร่วมกันได้ไหมครับ แล้วจะมีการซื้อเสียงไหมครับพี่ สวัสดีครับ วันนี้ถามตามใจที่สวนตามใจปรารถนานะครับ กับอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตร <laughs> สหกรณ์ครับสวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เสกครับให้เรียกพี่เสกแล้วเรียกอะไรดี
โอ้เรียกน้องก็ได้ครับพี่ครับ
น้องเสก
น้องเสกดีกว่าครับพี่นัท
<laughs> ครับครับครับ
เป็นไงบ้างครับพี่หลัง
สบายดีครับ
จากที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกับเป็นรัฐมนตรีนี่มันต่างกันไหมฮะ
มันก็ต่างกันนะตอนเป็นรัฐมนตรีลำบากฮะ
ลำบากเหรอพี่
ครับลำบาก
ลำบากยังไงอะตอนเป็นรัฐมนตรีผมว่าไม่น่าลำบากนะ
ตอนเป็นรัฐมนตรีนี่ก็คือพี่ชอบอยู่กับชาวบ้านนะครับเราเป็นรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งของเราคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นี่คือระดับรากหญ้าเลยแหละ
คือ ก็คือรากหญ้าอย่างเดียวเลย
ใช่
ไอ้ที่ไหนที่ชาวบ้านจนที่สุดที่ไหนที่มันลำบากที่สุดพี่ไปที่นั่นก็ถึงบอกว่าเป็นรัฐมนตรีลำบากที่สุดพี่เป็นรัฐมนตรีมาเกือบ3 ปีในช่วงระยะเวลาที่ทำหน้าที่เนี่ย
ครับ อ่า
เหลือแค่น่าจะไม่เกิน3 จังหวัดที่พี่ยังไม่ได้ไปตรวจราชการ ก็ถามว่าลำบากไหมลำบากกายแต่ว่าสบายใจ
อ่า อ่าแล้วกับที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบไม่ได้เป็นนะฮะ
ครับ พอเราไม่ได้เป็นเนี่ยครับเนื่องจากภาระในหน้าที่เนี่ยตอนเราเป็นรัฐมนตรีเราไม่ได้ดูแลเรื่องเฉพาะเรื่องการเกษตรเกี่ยวกับเกษตรอย่างเดียวเพราะเราได้รับมอบหมายจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร
อืม อย่างเดียว
วงษ์สุวรรณให้ดูแลเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้ง77 จังหวัดนั้นเราจะงานเยอะมากพอไม่ได้เป็นแล้วงานมันจะน้อยลงเรากลับมาใช้ชีวิตปกติก่อนเราเล่นการเมืองเราก็เป็นมนุษย์ประเภทสุขนิยม
อ่า อ่า อ่า
ครับก็ใช้ชีวิตสบายๆ นะครับเวลาส่วนใหญ่ทำธุรกิจให้ครอบครัวแล้วก็เที่ยว
อ่า ครับ เที่ยว
นะเพราะพี่เป็นคนมีเพื่อนเยอะ มีพี่มีน้องเยอะ
อ่า ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาใช้แบบไลฟ์สไตล์แบบสบายๆ
อย่างพี่นัทเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผู้มีบารมีเยอะกว้างขวางอย่างนี้ผมเรียกว่าพ่อเลี้ยงได้ไหมภาษาเหนือเขาเรียกเป็นพ่อเลี้ยง
ครับ เพราะ คำว่าพ่อเลี้ยงคือคนที่มีอันจะกิน
อ่าใช่
แล้วก็ที่เหลือกินก็แบ่งให้พี่น้องเพื่อนฝูงนะ
พี่เป็นอย่างนั้นพี่เป็นอย่างนั้น
ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นพี่เป็นคนประมาณนั้นครับ
เพราะว่าจริงๆพี่ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดพะเยาซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับก็สมัยก่อนเนี่ย1 สัปดาห์7 วันนี้เราจะอยู่ที่พะเยาสัก4 วันอยู่กรุงเทพ3 วัน
อ่า
ชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้
พออยู่พะเยานี่เราก็จะคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านบ้างอยู่กับเพื่อนเก่าๆบ้างอยู่ชาวบ้านถ้าชาวบ้านลำบากที่ไหนแล้วก็ได้เงินจากการทำธุรกิจไปช่วยเหลือเขาในนามมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศล
ก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าชีวิตอยู่นอกสภา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะไปอยู่กับชาวบ้าน
ใช่ครับก็ถ้าเป็นคนพะเยาคนพะเยาเขาเรียกผมว่าเทวดาของคนพะเยา
อ๋อ แล้วตอนพี่นัทเห็นบอกว่าไปต่างประเทศบ่อย
คือในรอบ12 เดือนเนี่ยเราถ้าเราคิดเป็นเดือนเนี่ยเราจะน่าจะอยู่ต่างประเทศสัก3 เดือน
โอ้
ก็คือเราไปเที่ยวครับ
ปีนึงอะนะ
ครับครับ
พี่อยู่3 เดือนเลยไปอยู่ต่างประเทศมันมีความสุข
ครับครับ มันก็
ขนาดไหนอะพี่
คือ มันสุขที่เราได้พักผ่อน
ไม่ต้องรับรู้ปัญหาอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องครับไม่ต้องครับเวลาเราไปอยู่เมืองนอกคือเราลบ memory เมืองไทยหมดอะเราไปใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์
อืม
แบบ
ไปที่ที่ไม่มีคนรู้จักเราอะนะ
ที่ใช่ครับ
ไปอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยแบบมันก็น่าจะสบายใจเพราะว่าอย่างพวกเซเลบดาราหลายคนก็จะเลือกที่จะไปต่างประเทศ
สบายใจ อะ ใช่ครับเลือกไปที่เราชอบ
แล้วก็ ไปทำอะไรในสิ่งที่แบบคนทั่วไปเขาทำเพราะว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยบางทีมันอาจจะทำไม่สะดวก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมพี่ โอ้จะเป็นอย่างนั้นแล้วมีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยครับพี่นัทขอโทษที่ถามนะทำไมพี่เปลี่ยนชื่อบ่อยจังเลย
ฮะ อ่า ครับ อันนี้นี่ถูกตั้งคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนบ่อยมาก
เออ
นะครับจริงๆแล้วชื่อเดิมพี่เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับคำว่านัดตลอดเวลา
อ่า
ตั้งแต่เกิดมาก็ชื่อมนัสนะครับ
อ๋อชื่อแรกเลย
ครับชื่อแรกเลยแต่พอใช้ชื่อนี้เนี่ยก็เราก็ชอบไปหาครูบาอาจารย์เขาบอกทักว่า
ครับ
ไอ้ตัวอักษรตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีลองเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนมาจนเนี้ยจากมนัสเป็นนู้นเป็นนี้จนไปกลับท้ายสุดแล้วก็ต้องหวนกลับมาใช้มนัสเหมือนเดิม
แล้วเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมพี่
บางครั้งมันก็ดีขึ้น
อ่า
นะครับแต่ว่าโดยมูลรวมโดยภาพรวมแล้วดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับแต่ว่าพอหลังสุดเนี่ยทำไมเปลี่ยนมาเป็นธรรมนัสเพราะว่าพอเป็นมนัสนี่เขาบอกว่าบางครั้งใจร้อนดุดันไปหน่อย
อืม ครับ
เอาธรรมไปวางข้างหน้ามนัสนี้ดูจะใจเย็นขึ้นไหม
อ๋อมันเป็นคำที่แบบว่ามันน่าจะทำให้ soft ลงให้แบบ
ครับมันน่าจะเป็นจิตวิทยาของอาจารย์พี่มากกว่า
อ่า
ก็เลยมาเป็นธรรมนัสทุกวัน
อ๋อแล้วพี่ผมถามเรื่อง พี่นี่เป็นสายมูเตลูเลย คือทำไมถึงเชื่อด้านนี้อะครับพี่
คือส่วนใหญ่คนใช้ชีวิตสไตล์พี่เนี่ยพอมีเวลาว่างก็จะไปหาครูบาอาจารย์ ลองวิชาบ้างอะไรนะเขาเรียกว่าสายมูนะครับก็
เออเดี๋ยวต้องบอกคุณคนดูก่อนว่ามูเตลูจริงๆมันมาจากอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
มันเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของมนต์ดำสายดำ
ประมาณนั้น
ที่มันพ่นมนต์ดำใส่กัน
อ่าฮะอ่า
แต่สมัยเนี้ยคนไทยเนี่ยอันนั้นมันเก่าอันนั้น25 ปี30ปีแล้วแต่สมัยนี้คนไทยเนี่ยมูเนี่ยสายมูเนี่ยไม่ใช่มนต์ดำแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าสายเมตตาก็ว่าได้สายทำบุญสายธรรมะสายอะไรแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นมู
ครับ ฮะ ไม่ใช่ ครับครับ ครับ ครับครับประมาณนั้น ประมาณนั้น
สายความเชื่อแล้วกันผมใช้คำนี้ถูกไหมครับพี่
ครับ ครับครับถูกครับ
ทำไมพี่นัทถึงแบบเชื่อเรื่องพวกนี้ทั้งที่ผมว่าพี่จากบุคลิกพี่เป็นคนมั่นใจตัวเองมากน่าจะเชื่อตัวเองมากกว่า
คือ
หรือเปล่า
คือจริงๆแล้วนี่พี่เป็นคนที่มีพื้นฐานมาจากชีวิตของการเป็นเด็กบ้านนอกพี่เกิดที่พะเยา
โตพะเยาเลย
พออายุประมาณสัก12 ขวบก็ไปย้ายไปอยู่นราธิวาส ฮะ
อ๋อ โอ้ไปใต้เลยจากเหนือไปใต้เลย
ก็ ครับครับจากเหนือสุดครับจากเหนือสุดไปใต้สุดฮะ
อ่า
งั้นเราก็จะเห็นอะไรเยอะกับวิถีชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
อืม
อันนั้นเราก็จะผูกพันกับเห็นพ่อแม่ไปทำบุญเห็นชาวบ้านทำบุญนะครับเราก็ชอบทำบุญมาได้เด็กๆนะครับ
อ่า อ๋อ
ไปวัดบ้างไปหาครูบาอาจารย์บ้างอันนี้เราเรียกว่าสายมูในลักษณะพี่
ใน สายมูของพี่คือสายสว่าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับเอาไม่ฮะไม่ฮะ
ไม่ใช่ด้านมืดนะไม่ได้เล่นไสยศาสตร์คุณไสยอะไรก็ไม่ใช่
เอาไม่ ครับไม่ครับไม่ครับครับครับ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น ก็นับถือครูบาอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทำบุญเป็นสายบุญมากกว่า
ใช่ครับ พี่นี่จะมีครูบาอาจารย์เยอะมากนะครับเวลาไปแต่ละจังหวัดแม้กระทั่งตอนที่เราเป็นรัฐมนตรีเรามีเวลาไปตรวจราชการแล้วก็จะแวะไปหาครูบาอาจารย์ในแต่ละจังหวัดนะครับชอบศึกษาในเรื่องนี้มากกว่า
นะฮะ อ่า อ่า แล้วขอโทษนะครับพี่แต่เครื่องรางที่พี่ใส่เนี่ยมีอะไรบ้างฮะโชว์ได้ไหมฮะ
คือสมัยก่อนนี่พี่จะแขวนพระเยอะมากนะครับแต่พอตอนหลังๆนี่มาออกกำลังกาย
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็มีปัญหาคือเจ็บคอก็เลยเดี๋ยวนี้เลยแขวนอยู่องค์เดียวฮะแขวนอยู่สมเด็จองค์เดียวที่อยู่กับเรามาตั้งนาน
โอ้ โอ้โอ้โหสมเด็จวัดระฆัง
นะครับ ครับครับสมเด็จนะฮะ
โอ้โห
อยู่องค์เดียว
แล้วที่แหวนนะครับพี่แหวนนี่
แห วนนี่ก็อันนี้นี่เขาเรียกว่าแหวน เพชรตาแมว
เพชรตาแมว
เพชรตาแมวนี่เขาครูบาอาจารย์ว่าจะมีชีวิตเวลาเราได้เกิดอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเขาจะได้ช่วยเรา
เป็นเพชรสีเขียวเนี่ยนะฮะ
นะครับ เพชรสีเขียว
โอ
ส่วนนี้ก็แหว้นหลวงปู่ดูก็นี่ก็ของปู่ดูก็
อืม
เราเคารพนับถือ
ครับ
อย่างอื่นไม่มีอะไรครับก็
อันนี้สนับมือป่ะครับพี่
อันนี้ประดับมือใช่ครับ
อ๋อ ไม่เป็นสนับมือเลยนะดูเพชรเนี่ยโอ้โหแล้วเนี่ยนะฮะพี่
อันนี้ก็เป็นของครูบาของพี่ที่ลำปางครูบาเกม
โอ้โห โอ้โห
นะครับส่วนนี้ก็อันนี้ก็เป็นของครูบาอาจารย์อีกที่หนึ่งอันนี้เมียให้ฮะ
โอ้โหที่ อ๋ออันนี้น่าจะสูงสุดนะฮะ
อันนี้เป็นครูบา อันนี้
น่าจะมีมูลค่ามากที่สุด
น่าจะ
ใช่ไหมฮะพี่น่าจะมีมูลค่ามากที่สุดคือเรียกว่าคือเครื่องรางพี่นี่ทั้งตัวเลย
ฮะ ครับครับ
ยกเว้นแค่
อันนี้คือเครื่องประดับ
นี้ เครื่องประดับ
สนับมือ
สนับมือจริงๆอ่ะคือเม็ดใหญ่มากเลย <laughs> อยากถามพี่นัทอีกเรื่องหนึ่งว่าเห็นพี่นัทคุกคีเกี่ยวกับเรื่องกองสลากมา
ครับ
ได้ฉายาว่าห้าเสือกองสลากด้วย
ครับ
แล้วทำไมต้องปิดเลิกทำไปนะเลิกยังทำอยู่ไหมครับพี่
คือ คือตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วต้องย้อนความไปย้อนหลังไปสัก
ไม่ได้ทำแล้ว เห็นว่าช่วงนี้สลากกำลังดัง
<laughs> ใช่
ช่วงสลากกำลังดัง
ย้อนหลังไปสัก10
อ่า
ปีนะครับ
ฮะ
สัก10 ปีก็ถือว่าพี่ก็คือห้าเสือกองสลาก
ครับ
นะครับทำสลากเยอะที่สุดนะครับพอในช่วงรัฐบาลเมื่อประมาณสัก5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องว่าเราเห็นแก่ประชาชน นะครับผู้บริโภคแล้วก็ผู้มีอาชีพค้าสลากนะครับก็เลยให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการควบคุมราคาสลาก
อ่า อืม
นะครับเราพอเราทำไปเนี่ยพอมันลบคุมราคาสลากเนื่องจาก การทำสลากของเราเนี่ยเราได้กำไรนิดหนึ่งแต่ถ้าสมมติเราไปควบคุม
อืม
โดยที่เราเป็นผู้ลงทุนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มันกำไรน้อยมันขาดทุน
ครับ
ก็เลยค่อยๆลดจำนวนตัวเอง
เฟด เฟดเฟดตัวออกมา
แล้วก็เฟดตัวออกมาไม่ทำสลากนะครับจนถึงทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะนะครับแล้วการกระจายสลากส่วนใหญ่เขาจะกระจายผ่านธนาคารไปถึงพี่น้องประชาชนผู้ค้าโดยตรงมันเลยทำให้ทำมาหากินลำบากครับก็เลย
อ๋อ ไม่ได้ทำ อืม อ๋อ
เนื่องจากเราทำธุรกิจหลายตัวเลยหยุดตรงนั้นมา
โอ้พี่ใช้คำว่าลำบากด้วยเหรอครับ
ลำบากในเรื่องสลาก
อ๋อ คือต้องบอกว่าอ้าวหมูมาเดี๋ยวให้พี่นัทกินหมูหน่อยปีนี้ปี66
อ๋อ 66
ต้นปีกินหมูอะไรมันจะได้หมูหมูอะพี่
อ๋อฮะ อ๋อครับคิดว่าจะเลี้ยงกระต่าย
ดีไหมฮะ เอ้ยไม่ได้ครับพี่
<laughs> โอ้โหน่ากินจังเลย
ครับพี่นี่ มาบินหน่อยเร็วเดี๋ยวนะ
นี่เขาเรียกว่าหมูอะไรเนี่ยครับ
หมูหันครับตามใจปรารถนาครับพี่
หมูหัน อ๋อฮะ
อ่ะเสิร์ฟเลยดีกว่านี่บินเลยครับหมูบินก่อนเลย
อ๋อ่
นี
โอ้โห
เป็นหมูบินไปแล้วครับพี่หมูเรามีปีกครับ
ฮะ โอ้
<laughs> ปีนี้เราจะกินหมูกันทั้งปีนะพี่นะ
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตพี่เลยน้องเสกเนี่ยครับ
ครับผม
หมูบิน
หมูบินครับพี่เป็นสิ่งที่เราอยาก
อ่า
present ให้กับคนไทยคือจริงๆแล้วผมอยากให้คนทั้งโลกมากินหมูหันประเทศไทยบ้างเพราะเราเวลาเราจะกินหมูหันที่แบบว่าถ้า
ครับ ครับ ครับ
top จริงๆระดับโลกต้องไปฮ่องกง
ใช่ใช่
ไปเมืองจีนไปสเปนไปนู่นไปนี่ต่างประเทศหมดเลยก็เลยอยากทำหมูหันให้แบบคนทั้งโลกมากินเรา
ใช่ น่าทานนะ
ครับพี่
นี่ประดับดอกไม้ด้วยโอ้โห
อ๋อมีครับมีทัดหูด้วยครับพี่
ถ้าถูกเลย
เดี๋ยวผมอยากให้พี่ลองสักชิ้นหนึ่งครับพี่ครับพี่นะครับหมูหันเรานี่กินทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ไม่ต้องกินแต่หนังครับเชิญได้เลยครับพี่
อ่า ในอันน้ำจิ้มตัวไหนอร่อยไม่ต้องเลยเหรอครับ
ไม่ต้องจิ้มเลยครับพี่ไม่ต้องเลยครับพี่ หนังจะเป็นเกล็ดเม็ดละเอียดเลย
อร่อยนะเนี่ยฮะแค่เห็นก็อร่อยแล้วครับ
<laughs> ลองครับพี่ลองก่อนครับ
อืม อร่อยของจริง
ครับ ดีไหมครับพี่
อร่อยมากครับ
โอ้โหขอบคุณครับ อ่า
อืม อร่อยของจริง
พี่นัทนี่ก็มีฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าเป็นคีย์แมน
ครับ
ที่ชอบเป็นสายเคลียร์เป็นมือเคลียร์มือประสานงานอะไรเงี้ย
ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างครับพี่ที่พี่แบบรู้สึกว่า มันประทับใจเราแล้วก็จดจำไว้อะไรเงี้ยจนถึงวันนี้ครับ
คือถ้าเป็นเรื่องความรักนี่พี่ก็เปรียบเสมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ทำให้คนรักกันครับ
เห็นพี่มีบอกว่าพี่เป็นกระบอกเสียงในการสนับสนุนพรบสมรสแบบเท่าเทียมคืออะไรครับพี่
คือไอในเรื่องของการไม่แบ่งเพศ ครับ
อ๋อ
คือเราเห็น สังคมโดยเฉพาะสังคมเมืองไทยณเวลานี้เนี่ยครับการแบ่งเสรีภาพในการแบ่งเพศแบ่งอะไรเนี่ยพี่ดูแล้วมันเป็นเรื่องปกติ งั้นพอคนรุ่นใหม่เสนอพรบนี้พี่ก็ บอกน้องๆในพรรคว่าเราควรสนับสนุนเขา
เอ๊ะเป็นเสรีภาพทางเรื่องเพศนี่หมายความว่าไงพี่ก็คือเราสมมติผู้ชายผู้ชายก็แต่งงานกันได้ตามกฎหมาย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ผู้หญิงผู้หญิงก็ แต่งกันได้
คือ ครับเราอย่าไปดัดจริตคือเราทำยอมรับความเป็นจริงว่าสังคมมันเป็นอย่างนั้น
อ่า
ทำให้มันถูกต้องให้หมดเรื่องหมดราว
คือมันมีอยู่จริง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือพูดง่ายๆคือมันมีอยู่จริงแต่เราก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ให้สังคมยอมรับก็คือให้มันถูกต้องตามกฎหมายอันนี้คือทำสำเร็จนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกครับ มัน ยังไม่สำเร็จครับยังไม่สำเร็จ
อ๋อยัง
เพราะว่าก็มีหลายฝ่ายในสภาไม่เห็นด้วย แต่สำหรับพรรคเศรษฐกิจไทยเราเห็นด้วยสนับสนุนเขา
อ๋อ
อะไรก็ตามเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ที่ทำให้คนส่วนใหญ่มีความสุข
อ๋อ อ๋อ
นะฮะเราเห็นด้วยทุกเรื่องนะครับ
โอ้โห
งั้นย้อนกลับมาในเรื่องของว่าปัญหาเรื่องการเคลียร์เนี่ยเราทำให้คนรักกันมากกว่า คนสองคนที่ทะเลาะกันไม่ว่าจะได้เป็นเรื่องอะไรก็ตามส่วนใหญ่พี่จะเป็นเหมือนเป็นกรรมการ
เป็นสายเคลียร์
ครับวิธีการคุยให้คนรักกันได้
งั้นผมขอถามคำถามมึงเลยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
เพื่อไทยกับประชารัฐนี่จะจับมือร่วมกันได้ไหมครับ
อันนี้ก็ในเรื่องของการเมืองเนี่ย คนมักจะพูดเสมอว่า
อืม
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรสำหรับทางการเมือง
อืม อืม
คนที่เคยเป็นศัตรูกันด่ากันออกมานอกห้องสภาเนี่ยก็คือเพื่อนกัน
อ่า
ฉันใดฉันนั้นเพื่อไทยกับพลังประชารัฐก็มีโอกาสจับมือกัน
อ๋อมีโอกาส
ครับครับ
อ๋อแล้วผ่านจากพี่นัทเป็นคนเคลียร์ด้วยป่ะครับ
ก็หากเราได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเราก็จะทำให้ดีที่สุดก็ส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักกันทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ แล้วที่พี่บอกว่าพี่ชอบทำตัวเหมือนหนอนเนี่ยเป็นคำพูดของพี่นัทนี่มันหมายถึงว่าอะไรอะพี่
คือตอนที่เป็นรัฐมนตรีนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนจะถามว่า เราทำอะไรบ้างเราบอกเราชอบทำตัวเป็นหนอน
เออ
หมายความว่า เราเป็นคนที่ชอบคลุกอยู่กับปัญหา นะครับ
อ๋อหนอนมันก็จะเข้าไปคลุกอยู่ในนั้น
ถูกต้องฮะ ทั้งใบไม้ทั้งดินทั้งหญ้าหนอนจะรู้หมดว่าอันไหน
ไปหมดไปหมด
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือไม่ได้เลือกว่าจะต้องไปทางไหนอะไรคือไปทั่วเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเราไม่ทำตัวเป็นนกบินอยู่บนฟ้าไม่รู้ปัญหาของข้างล่างเลย
อืม
นะฮะพี่เปรียบเสมือนอย่างนั้น
แล้วผมถามอีกเรื่องหนึ่งพี่สนามเลือกตั้งอะที่กำลังจะมีในปีนี้อะ
ครับ
ก็จะมีทั้งแบบกรุงเทพกับต่างจังหวัด
ครับครับ
มันต่างกันไหมฮะสนามกรุงเทพกับในเมืองอะเอาใช้ว่าคำว่าในเมืองกรุงเทพกับต่างจังหวัด
การเลือกตั้งในเมือง
ฮะ
กับต่างจังหวัด
ครับ
ต่างกันครับสังคมของคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะสังคมของชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นสังคมการเชื่อผู้นำ
อ่า
นะเชื่อถือผู้นำส่วนใหญ่ในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอในแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีผู้นำของเขา
ครับ
แล้วประชาชนก็จะเชื่อผู้นำนั้นการเข้าหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเราผ่านผู้นำ
อืม
แต่ถ้าเป็นสังคมในเมืองเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นสังคมในเมืองอย่างกรณีการเลือกตั้งในกรุงเทพเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเข้าหาผู้นำได้
อืม
ส่วนใหญ่คนกรุงเทพมักจะตัดสินใจเองว่าควรจะเลือกใคร ยกเว้นชุมชนนั่นเอง นั่นจะต่างกัน
แล้วจะมีการซื้อเสียงไหมครับพี่
คือ เนี่ยกำลังจะบอกว่าสังคมในเมืองเนี่ยซื้อเสียงยาก
อืม
ครับแต่ถามว่า สังคมชนบทซื้อเสียงไหมอันนี้เราอยู่กับสังคม อยู่กับความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ปฏิเสธการเมือง
ครับ ปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้
ว่ามีจริงๆ
ครับ
แล้วจะแก้ไงพี่ในอนาคต
ถามว่าวัฒนธรรมการเมืองไทยมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยครับ
แล้วในอนาคตอะพี่มองว่าการเมืองประเทศไทยอะมันจะเดินไปทางทิศทางไหนครับพี่
ครับ พี่เชื่อมั่นว่าการเมืองในอนาคตเนี่ยจะเป็นการเมืองของลูกของหลานคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
มันจะเปลี่ยนไป
อืม
นะครับ
เดี๋ยวมันจะหมดไปเอง
มันจะหมดไปเองครับนักการเมืองเก่าๆก็จะเริ่มหายไป นักการเมืองเก่าก็จะเริ่มแพ้การเลือกตั้งไป
อ๋อคือรุ่นเก่าก็จะเนี่ยไอ้พวกที่ยังซื้อเสียงอยู่ใน
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
คือใช้วิธีเดิมๆ
ครับ
ก็จะค่อยๆหายไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่รุ่นใหม่เขาก็จะเขาต้องเป็นการเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็ คนก็จะเลือกคนที่ทำงานจริงๆขึ้นมา
ถูกต้องครับคือการเข้าถึงประชาชนของคนรุ่นใหม่กับของนักการเมืองเก่าไม่เหมือนกัน
อ่า
การเข้าถึงพี่น้องประชาชนของคนรุ่นใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เราเกิดตื่นมานี่เราก็จับมือถือแล้ว นั่นคือโซเชียล
อืม
นะครับ
อ่า
ดังนั้นของคนรุ่นเก่าสมัยเก่านี่มักจะเข้าหาผู้นำ
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันดังนั้นว่าการเมืองในอนาคตมันจะเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
อีกสัก 4-5 ปีนี้จะเปลี่ยน
เปลี่ยน
ครับ
ในความคิดของพี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วอย่างพี่เนี่ยจะคิดว่าจะอยู่ในวงการการเมืองไปอีกนานแค่ไหนครับพี่
ในครอบครัวพี่เนี่ยไม่ชอบการเมือง
ไม่ชอบเหรอ
ครับพ่อแม่พี่สอนเสมอว่า คืออย่าเล่นการพนันกับอย่าเล่นการเมือง
อ้าวแต่ตอนนี้พี่เข้ามาเต็มตัวเลยนะ
เราเข้ามาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่แวดวงการเมืองมา30 กว่าปีเนี่ย
อ๋อ
เราเข้ามาแบบลักษณะเราไม่เคยเป็นตัวละครไม่เคยเป็นนักแสดงไม่เคยเป็นนักมวยเองไม่เคยเป็นนักกีฬาเอง คือเราไม่เคยเล่นการเมืองแต่เราอยู่เบื้องหลังการเมือง
อ๋อ
คอยแต่สนับสนุนเขา
อ๋อ
ตั้งแต่ยุคไทยรักไทยเพื่อ
อ๋อ ครับ
พลังประชาชนเพื่อไทยเราอยู่มานาน
ครับ ครับ ครับพี่
แต่เราไม่เคยเล่นการเมืองเราอยู่ข้างหลัง
อ่า
นะครับฉะนั้นถามว่าเราจะอยู่การเมืองอีกนานไหม เราไม่ชอบการเมือง
อ่า
เราไม่ชอบสังคมการเมือง
เหรอฮะ
ก็จะทำให้มันดีที่สุด เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็คงจะหยุด
โอ้พี่วางแผนตัวเองไว้แล้วว่าวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ว่าจะเป็นนักการเมืองไปตลอดไป
ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ใช่ nature ของเรา
อืมก็คือวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายหรือว่ามันถึงที่สุดแล้ว
ครับ
ก็คงจะต้องหยุด
เราเป็นมนุษย์ประเภทสุขนิยมฮะ เรา
สุขนิยมนี่คืออะไรครับพี่
สุขนิยมก็หมายความว่าเราทำงานแล้วเราหาความสุขให้ตัวเอง
อ่า
ครับไม่ชอบที่เอาตัวเองไปเดือดร้อน การเล่นการเมืองทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
อ๋อ อ๋อเดือดร้อนยังไงครับพี่
คือแต่ก่อนเราไม่เล่นการเมืองเนี่ยเราทำมาหากินอะไรแล้วก็สะดวกนะครับจะไปไหนมาไหนก็สะดวก
ครับ อ๋อใช้ชีวิตง่ายกว่า
พอเป็น ถูกต้องพอเป็นนักการเมืองแล้วนะครับมันทำอะไรลำบาก
อ่า
นะครับทำอะไรลำบากมีข้อ
ถูกจับตามองแล้วกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกจับตามองแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาผมเห็นเนี่ยพี่นัทเนี่ยเจอมรสุมชีวิต
ครับ
มาเยอะเหมือนกันนะในเรื่องพี่มีวิธีจัดการยังไงกับเรื่องเหล่านี้
ฮะ คือ คือชีวิตพี่ผ่านความเป็นความตายมาเยอะพี่ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ
อ่า ครับ
สิ่งที่ทำให้พี่รอดทุกวันคือสติ
สติ
เจออะไรต้องตั้งสติก่อน
เออ
แล้วค่อยคิดแก้ปัญหา
สติสัมปชัญญะสติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัว
ครับ
อ๋อ
เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
รู้ตัวเราทำอะไรอยู่
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ที่รอดมาทุกวันได้เพราะเรามีสติ
พี่รู้สึกเครียดกับมันไหม
เราเจออะไรมาจนมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะ
ผ่านมาเยอะแล้วว่าง่ายๆหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ผ่านมาเยอะแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนั้น ครับประมาณนั้นครับ
โอ้คือแบบว่าตอนนี้ก็พี่ก็ผมดูแล้วพี่มีความสุขนะ
คือพี่เป็นคนที่เวลาเข้าบ้านแล้วพี่จะลืมทุกอย่าง
เอาไว้ข้างนอก
ไว้ข้างนอกเลยตื่นเช้าค่อยว่ากัน
เออ
ครับ
เออ
ไม่งั้นเรา
เราจะเก็บทุกอย่างมาคิด
ถ้าเก็บทุกอย่างบ้าซะก่อนครับเพราะเราวันๆมีเรื่องเยอะแยะแล้วใช่
บ้าเลยเหรอพี่นะ เออเนาะเพราะว่าพี่น่าจะแบบมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ใช่
โอ้โหใช้ชีวิตแบบมีความสุขมีความสุขดีที่สุด
ครับ คือพอเราเป็นคนที่เวลาเราทำอะไรเราทำจริงเวลาสนุกก็สนุกให้สุดๆนะเวลาทำงานก็ทำงานสุดๆพี่เป็นคนนี้เข้าบ้านก็ต้องลืมทุกอย่างตัดให้ทิ้งให้ได้
อืม อืม แล้วถ้าไปพะเยานี่ต้องไปเที่ยวอะไรบ้างครับพี่
พะเยาเหรอครับพะเยานี่เป็นเมืองเขาเรียกว่าถ้าเป็นสาวก็คือสาวบริสุทธิ์อยู่ เมืองบริสุทธิ์อยู่
โอ้ต้องไปกินลาบโมโยลือไหมลาบลุงแสงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ มีประมาณนั้น พะเยาก็จะมีเพชรเม็ดงามเป็นกวานพะเยาแหล่งทะเลน้ำจืด
เออ กวานพะเยานี่ต้องไปแน่นอน
ครับ นำจืดด้านหน้าเป็นน้ำเป็นกวานด้านหลังเป็นดอยหลวง
ที่หนึ่ง้ อ่า ผมเคยไป มีวัดอยู่กลางน้ำด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับวัดอาติโลกฮะอยู่กลางกวานพะเยา
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วเราก็มีน้ำตกที่เป็นน้ำตกที่เป็นน้ำอุ่นแหล่งเดียวในโลกน้ำตกภูซาง เรามีทะเลหมอกที่เรากล้าพูดว่าสวยที่สุดในประเทศไทยคือภูลังกา
อ๋อ อาภูลังกาอ่าได้ยินอยู่
แล้วเราจะมีของดีเยอะสถาน
วัดเก่าๆก็มีเยอะ
วัดเก่าเนื่องจากเราเป็นเมืองเก่าเราเรียกว่านครภูกำยาว
อืม
นะครับปกครองโดยพ่อขุนงำเมืองธรรมิกราชเนี่ยฮะ
ครับ
ดังนั้นวัดเก่าจะเยอะมากพะเยา
อืม
นะครับ
ผมเคยไปเที่ยวอยู่แล้วผมก็เอ๊ะทำไมพะเยาเนี่ยคนไทยถึงแบบไม่ค่อยได้ไป
ครับ เนื่องจากเวลาไปพะเยาเนี่ยฮะถ้าขับรถก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครไป
แต่ถ้าไปเครื่องบินก็ต้องไปลงที่เชียงราย
ที่เชียงรายนะครับซึ่งใช้เดินทางระยะเดินทางจากเชียงรายมาพะเยาก็
เออ อืม
ประมาณ1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ดังนั้นการสัญจรมันลำบาก นะครับ
อ๋อ
พี่กำลังแก้ปัญหาของคนพะเยาคือเราพยายามสร้างสนามบินให้คนพะเยา
โอ้โหมีสนามบินพะเยา
กำลังจะสร้าง
ก็บินตรงจากกรุงเทพไปเลยโอ้
ครับแค่ 45 นาทีถึงพะเยา
โหอย่างนี้ก็
จากกรุงเทพ
โอ้โหเงินแล้วก็การท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่จะเข้าไปเยอะเลยนะพี่นะ
ครับเราถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เรามีของดีอยู่แล้วที่เป็นธรรมชาติเราพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับแขกบ้านแขกเมืองหลังจากที่เรามีสนามบินของตัวเองแล้ว
โอ้โหแล้วถ้าอนาคตพี่ได้กลับไปเป็นรัฐมนตรีอีกพี่อยาก คุมกระทรวงอะไร
ถามว่าเราอยากจะทำอยากจะอยู่กระทรวงอะไรเราอยากอยู่กระทรวงที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อ่า
นะครับมันก็จะมีอยู่กระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมา
อ่า อ๋อกลับไปอยู่ในที่ที่เคยทำงานมาแล้วเพราะพี่จะรู้ปัญหา
ครับครับเราถนัด ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ ก็กลับไปอยู่เกษตรก็อยู่กับรากหญ้าเลย
ครับครับเราชอบ
ไม่เอาคมนาคมหน่อยฮะ
อ๋อมันเราไม่ชอบเราไม่ชอบ
อ๋อไม่ได้ถนัด
ครับไม่ถนัด
โอ
ถามว่าเราทำได้ไหมเราก็ทำได้แต่เราไม่ชอบเราทำสิ่งที่เราชอบ
้ แล้วนอกจากพะเยาแล้วพี่ยังดูแลจังหวัดไหนไหมฮะพี่
พี่ได้รับมอบหมายให้ดูแล8จังหวัดภาคเหนืองั้นเราจะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายแพร่น่าน
โอ้ก็จะพื้นที่หมด
นะไปทั่วครับ ครับ
ลงพื้นที่หมดเลย
ครับลงพื้นที่หมด
โอ้โหเดี๋ยวชวนพี่นัทกิน กินก่อนก็ได้นะครับพี่เห็น
<laughs>
พี่จะได้ทานก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวกินข้าวพี่นัทต่อนะก็คนดูก็คงจะ ได้อะไรกับพี่นัทไปเยอะนะครับก็
ในรอบ 2 ปีครับที่ไม่ได้สัมภาษณ์กันเลยครับครับ
นั่นน่ะสิพี่นัทเป็นคนที่แบบ
ฮะ
เหมือนเนี่ยเก็บตัวมากกว่าไหมครับพี่
ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ให้เกียรติผมมากครับพี่นัทขอบคุณมากครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องเสกครับ ครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก